ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour la France. Bonjour สวัสดีค่ะ
Bonjour สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ สองสาวเสียงเดิม หน้าเดิมด้วยนะคะ กับรายการภาษาฝรั่งเศสทางวิทยุศึกษาชุด Bonjour La France ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม นะคะ กับดิฉันรัชฎาพรฤทธิจันทร์
ดิฉันจิราวรรณเก็บโพธาค่ะ
ครั้งที่ สิบสาม หรือบทเรียนที่ สิบสาม นะคะ ก็คือ Leçon treize ยังจำเรื่องตัวเลขได้ใช่ไหมคะ สิบสาม บางคนบอกว่าเลขไม่ค่อยดี แต่สำหรับรายการฝรั่งเศสดีค่ะ เพราะว่าเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่ สิบสาม คราวนี้ต่อจากบทเรียนคราวที่แล้วเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ครั้งนี้ต้องไปพบหมอค่ะ นะคะ ไปพบคนอื่นไม่ได้เลย ต้องหมอเท่านั้น ลองมาฟังบทสนทนานะคะ ระหว่างคุณหมอกับโคลด Entrez, monsieur.
Bonjour, docteur.
Bonjour, monsieur. Alors, euh, qu'est-ce qui ne va pas?
Ben, depuis quelques jours, je n'ai pas d'appétit et j'ai du mal à dormir. Peut-être j'ai besoin de somnifères ou d'un calmant.
Il vaut mieux éviter ces médicaments. Vous avez ces symptômes depuis combien de temps exactement?
Deux semaines à peu près.
Vous avez un travail prenant?
Oui, très. Je finis tard. Souvent, je travaille jusqu'à vingt-deux heures.
Enlevez votre veste, s'il vous plaît. Je vais vous examiner. Vous fumez?
Oui.
Ben, monsieur, pour l'instant, il n'y a rien de grave. C'est seulement une angoisse ou le stress. Essayez de vous détendre un peu plus. Par exemple, faire du sport, aller à la campagne. Et il ne faut pas rester tout le temps dans le bureau. Voilà votre ordonnance. Je vous ordonne seulement quelques vitamines.
ฟังอีกครั้งนะคะ คราวนี้เนี่ยลองออกเสียงตามด้วย แล้วก็จะมีคำแปลให้ คุณหมอพูดยาวนะคะ ประโยคสุดท้ายนะคะ ลองฟังช้าๆนะคะ Entrez monsieur.
เข้ามาเลยครับ
Bonjour docteur.
สวัสดีครับคุณหมอ
Bonjour monsieur.
สวัสดีครับ
Alors, qu'est-ce qui ne va pas?
เป็นอะไรมาครับ
Ben, depuis quelques jours,
คือว่าสองสามวันนี้
je n'ai pas d'appétit.
ผมกินไม่ค่อยได้ครับ
Et j'ai du mal à dormir.
แล้วผมก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยครับ
Peut-être
บางที
j'ai besoin de somnifères ou d'un calmant.
ผมอาจจะต้องพึ่งยานอนหลับ หรือไม่ก็ยากล่อมประสาทนะครับ
Il vaut mieux éviter ces médicaments.
อืม คุณควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ยาประเภทนี้นะ
Vous avez ces symptômes depuis combien de temps exactement?
คุณมีอาการอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วล่ะครับ
Deux semaines à peu près.
ประมาณสองสัปดาห์ครับ
Vous avez un travail prenant?
นี่คุณมีงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบเยอะหรือเปล่าครับเนี่ย
Oui, très.
ใช่ครับ มากทีเดียวเลยล่ะครับ
Je finis tard.
ผมเลิกงานดึก
Souvent, je travaille jusqu'à vingt-deux heures.
บ่อยๆนะครับที่ผมจะต้องทำงานถึงสี่ทุ่ม
Enlevez votre veste, s'il vous plaît.
ถอดเสื้อออกหน่อยครับ
Je vais vous examiner.
ผมจะขอตรวจดูซะหน่อย
Vous fumez?
คุณสูบบุหรี่หรือเปล่าครับ
Oui.
สูบครับ
Ben, monsieur,
เอาละครับคุณผู้ชาย
pour l'instant,
ตอนนี้นะครับ
il n'y a rien de grave.
ก็ยังไม่มีอะไรร้ายแรงมากครับ
C'est seulement une angoisse ou le stress.
จริงๆก็เป็นแค่ความวิตกกังวลหรือไม่ก็แค่ความเครียดเท่านั้นแหละครับ
Essayez de vous détendre un peu plus.
คุณต้องพยายามพักผ่อนให้มากๆนะครับ
Par exemple,
อย่างเช่น
faire du sport,
ไปเล่นกีฬา
aller à la campagne.
ไปชนบท
Et il ne faut pas rester tout le temps dans le bureau.
แล้วก็ต้องไม่อยู่ในที่ทำงานตลอดเวลาด้วยนะครับ
Voilà votre ordonnance.
นี่ครับใบสั่งยา
Je vous ordonne seulement quelques vitamines.
ผมแค่สั่งวิตามินให้คุณเท่านั้นนะครับ
เห็นไหมคะว่าในหลายประโยคของบทสนทนานี้เนี่ยเป็นการทวนจากสิ่งที่เราได้เรียนแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขคำทักทาย มีศัพท์ใหม่ๆก็คือเรื่องยา ลองมาดูคำอธิบายนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะรู้ คำแรกเลยค่ะ ไปหาหมอต้องรู้จัก
คุณหมอค่ะ
แน่นอนนะคะ ก็คือคำแรกคือคำว่า
Le médecin Le médecin.
คุณหมอนะคะ แต่ว่าคนฝรั่งเศสนั้นเนี่ย เวลาเจอคุณหมอเนี่ย เราไม่เรียก médecin หรอกค่ะ เราใช้อีกคำหนึ่งคำว่า
Le docteur. Le docteur.
คุณหมอเหมือนกันนะคะ เราไม่ใช้ว่า Bonjour médecin เราใช้ Bonjour docteur médecin เนี่ยเป็นชื่อเหมือนผู้ประกอบอาชีพแพทย์ซะมากกว่านะคะ ที่เป็นทางการ แล้วก็คำว่าด็อกเตอร์เนี้ยเนี่ยจะไม่หมายถึงคนที่จบปริญญาเอกนะคะ จะตรงข้ามกับทางอเมริกานิดนึง เขาจะไม่ได้เรียกคนที่จบปริญญาเอกว่าด็อกเตอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อด็อกเตอร์นี่คือหมอนะคะ คำต่อมาค่ะ รู้จักคุณหมอแล้ว ขาดบุคคลนี้ไม่ได้ค่ะ คือคำว่า
Un infirmier. Un infirmier.
บุรุษพยาบาล infirmier ขึ้นต้นด้วยสระ ทำเสียงเชื่อมนิดนึงระหว่าง un กับ in ก็เป็น un นางนะคะ มีบุรุษพยาบาลแล้ว ก็ต้องมี
นางพยาบาลค่ะ
คือคำว่า
Une infirmière. Une infirmière.
นางพยาบาลนะคะ คำต่อมาค่ะ คือคำว่า
Le pharmacien. Le pharmacien.
เภสัชกร คำต่อมาค่ะ
La pharmacienne. La pharmacienne.
เภสัชกรหญิง เราไม่เรียกนางเภสัชกรนะคะ เภสัชกรโดยปกตินะคะ จะทำงานที่ l'hôpital แต่ก็มีที่ร้านขายยาค่ะ คือคำว่า
La pharmacie. La pharmacie.
ร้านขายยานั่นเองนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังไปที่ฝรั่งเศสแล้วเห็นเขียนว่า pharmacie นี่ก็คือร้านขายยานะคะ มีเครื่องหมายเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นรูปเครื่องหมาย เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ไปร้านขายยาต้องซื้ออะไรคะ
ยาค่ะ
แน่นอนไม่ได้ซื้อกับข้าวนะคะ คำว่ายาคือคำว่า
Le médicament. Le médicament.
นี่คือยาทั่วๆไป คราวนี้ยาที่เราเจอในบทสนทนาที่คุณโกลดเนี่ยขอคุณหมอ แต่คุณหมอไม่ให้ค่ะ แล้วท่านผู้ฟังก็ไม่ควรทานนะคะ ถ้าไม่จำเป็นคือ le calmant le calmant ยากล่อมประสาทนะคะ ต่อมาค่ะ
Le somnifère. Le somnifère.
ยานอนหลับ คำต่อมานะคะ ยาที่สำคัญที่ใช้บ่อยก็คือ
Une aspirine. Une aspirine.
ยาแก้ไข้ ยาลดปวด บรรเทาปวดทั้งหลายนะคะ หรือที่คนไทยเรียกกันว่าแอสไพรินนะคะ ง่ายๆเลย เพียงแต่ว่าคนฝรั่งเศสออกเสียงว่า aspirine เท่านั้นเอง มีการเชื่อมเสียงอีกแล้วนะคะ ระหว่าง une กับ as เป็น une as นะคะ une aspirine แถมอีกคำนะคะ คนฝรั่งเศสไม่ค่อยทานพาราเซตามอลค่ะ ชอบทานแอสไพรินมากกว่านะคะ แทบทุกบ้านเลย พอถามหาพาราเซตามอลเนี่ย เขาจะบอกว่ามีแอสไพรินหรือแอสไพริน แต่ถ้าอยากได้พาราเซตามอลออกเสียงว่า le paracétamol le paracétamol คำต่อมาเกี่ยวกับยานะคะ ยาประเภทหนึ่ง คือ
Un sirop. Un sirop.
ยาน้ำเชื่อมนะคะ อย่าสับกับคำว่า zéro ที่แปลว่าศูนย์นะคะ อันนี้ sirop ยาน้ำเชื่อมแก้ไอนะคะ คราวนี้โดยปกติแล้วเนี่ยยาแก้ไอนะคะ ยาน้ำเชื่อมแก้ไอเนี่ย ภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่า
Un sirop contre la toux. Un sirop contre la toux.
คือยาน้ำเชื่อมแก้ไอ contre ปกติแปลว่าตรงข้าม contre C O N T R E ถ้าใช้ทางการเมืองนะคะ ฝรั่งชอบถามว่า vous êtes pour ou contre pour ที่แปลว่าเพื่อหรือสำหรับ contre คือ anti ก็คือคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เข้าข้างไหนหรือว่าอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายไหน ในที่นี้ก็คือยาที่ตรงข้ามกับการไอ ก็คือช่วยรักษาการไอนะคะ la toux T O U X นะคะ เราไม่ออกเสียงตัว X ท้าย แปลว่าการไอ การไอเนี่ยมีสองประเภท คือ
มีการไอแบบแห้งๆนะคะ เรียกว่า la toux sèche la toux sèche
แล้วถ้าไอแบบมีเสมหะล่ะคะ
ค่ะ เราเรียกว่า la toux grasse la toux grasse
เราเติมคำว่า sèche ซึ่งเป็น adjective ที่แปลว่าแห้งนะคะ พอดีลาตูเป็นเพศหญิง คำว่าแห้งก็ต้องเปลี่ยนให้เข้ากับลาตูด้วยนะคะ ส่วนคำว่า grasse แปลว่ามัน ข้น ไอข้นๆก็คือไอมีเสมหะ คำศัพท์ต่อมานะคะ คือคำศัพท์ที่จำเป็นเวลาเราเกิดอาการไอหรือเจ็บคอนะคะ เราจะต้องใช้ยาตัวนี้บ่อยมากก็คือคำว่า
Une pastille. Une pastille.
ก็คือยาอมแก้เจ็บคอ ซึ่งบางครั้งก็แก้ไอปนกันไปนะคะ คำศัพท์ต่อมาก็คือคำว่า
Une vitamine. Une vitamine.
ก็คือที่คนไทยเราเรียกว่าวิตามิน คนฝรั่งเศสเป็นชาติที่ทานยาเยอะมากนะคะ เป็นชาติที่ผลิตยาเยอะ คิดค้นยาก็เยอะ ทานยาก็เยอะ จนถึงขนาดที่เขาต้องมีโฆษณาว่าให้หยุดบ้างนะคะ คำศัพท์ต่อมาสำคัญมากในฝรั่งเศส เพราะว่าเราไม่สามารถไปซื้อยาเองได้เหมือนเมืองไทย จะต้องมีเอกสารอันนี้ค่ะ ก็คือ
Une ordonnance. Une ordonnance.
ใบสั่งยานะคะ ที่คุณหมอออกให้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไปซื้อเองไม่ได้นะคะ ที่ pharmacie แล้วที่คลินิกก็ไม่มียาค่ะ ที่ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยหมอก็ตรวจอย่างเดียว แล้วเราต้องเอาใบสั่งยาคือ ordonnance อันนี้เนี่ยไปที่ pharmacie นะคะ แต่คุณโกลดเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณหมอบอกว่าสาเหตุก็คือ
ความเครียดนะคะ หรือความวิตกกังวล
ก็คือคำว่า
Une angoisse. Une angoisse.
โรคของคนเมืองใหญ่เมืองหลวงนะคะ คนกรุงเทพก็เป็นเยอะ หลังจากที่เรารู้จักยาต่างๆที่จำเป็นนะคะ เช่น แอสไพริน พาราเซตามอล ซึ่งคนบอกว่าแหมยาสารพัดประโยชน์ เป็นอะไรก็ใช้สองอันนี้นะคะ เรามาดูสำนวนค่ะว่าเวลาคุณหมอถามเราเนี่ยว่าเป็นอะไรเขาถามว่าอะไร ประโยคแรกค่ะ Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas?
เป็นอะไรเหรอคะ
สำนวนที่สองนะคะ J'ai de l'appétit. J'ai de l'appétit.
ฉันเจริญอาหารดีค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าไม่เจริญอาหารจะออกเสียงว่า
Je n'ai pas d'appétit. Je n'ai pas d'appétit.
ท่านผู้ฟังอาจจะสังเกตว่า J'ai de l'appétit de กับ l apostrophe เนี่ยมาจากไหน พอดีเป็นคำนำหน้านามประเภทหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนกันนะคะในคราวต่อไป ส่วนมากใช้นำหน้านามที่เป็นนามธรรมนะคะ หรือพวกอาหารการกิน อย่างการเจริญอาหารเรานับไม่ได้นะคะ จับต้องไม่ได้ ลองฟังอีกทีนะคะว่าเจริญอาหารกับไม่เจริญอาหารออกเสียงว่าอย่างไร
J'ai l'appétit. J'ai l'appétit.
Je n'ai pas d'appétit. Je n'ai pas d'appétit. ท่านผู้ฟังเคยเจอคำว่า appétit แล้ว เวลาเราอวยพรว่าขอให้เจริญอาหารก็คือ
Bon appétit. Bon appétit.
สำนวนต่อมาสำคัญมากค่ะอันนี้ ท่องให้ขึ้นใจนะคะ Avoir du mal
ที่นี่
à
สถานีวิทยุศึกษา
Avoir du mal
กระทรวงศึกษาธิการ
à
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ตามด้วย กริยาที่ไม่กระจายคือ infinitive
ถนนศรีอยุธยา
แปลว่า
ด้วยระบบเอฟ เอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
มีความยากลำบากในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ
ตัวอย่างนะคะ
J'ai du mal à parler français. J'ai du mal à parler français.
นะคะ หลังบุพบท à เนี่ย ก็คือกริยา parler ที่แปลว่าพูดนะคะ ไม่ต้องกระจาย คือฉันพูดภาษาฝรั่งเศสไม่คล่อง มีความยากลำบากในการพูดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าติดอ่างนะคะ เพียงแต่แหมมันไม่คล่องเราเลย ติดขัดนะคะ ประโยคที่สองค่ะ
Paul a du mal à respirer. Paul a du mal à respirer.
คือปอลนะคะ หายใจไม่ไม่สะดวก คำว่า respirer คือหายใจ อากาศอาจจะไม่ดีหรือว่าเป็นหวัดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นโครงสร้าง avoir du mal à เพียงแต่กระจายกริยา avoir ให้ได้ ให้คล่อง หลับก็กระจายได้ ตื่นก็กระจายได้นะคะ อย่าลืม ต่อมาโครงสร้างที่สี่ avoir besoin de avoir besoin de ใช้เหมือนกันค่ะ ตามด้วยกริยาที่ไม่กระจายคือ infinitive หรือจะคำนามก็ได้นะคะ แปลว่ามีความต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้เหมือน verbe หรือกริยา vouloir ที่แปลว่าต้องการนะคะ ลองฟังตัวอย่างค่ะ
Nathalie a besoin de partir en France. Nathalie a besoin de partir en France.
นาตาลีต้องการที่จะไปฝรั่งเศส เห็นไหมคะ partir แปลว่าออกเดินทาง อยู่หลังบุพบท de เนี่ยไม่ต้องกระจายนะคะ เวลาที่ให้กระจายก็กระจาย ไม่ให้กระจายก็ห้ามกระจายค่ะ ต่อมาค่ะ
Les étudiants ont besoin d'un bon professeur. Les étudiants ont besoin d'un bon professeur.
แปลว่านักเรียนทั้งหลายต้องการครูดีๆสักคน อันนี้จำเป็นค่ะนะคะ ครูที่ดีก็จะทำให้นักเรียนดีไปด้วย ในเมืองไทยมีเยอะค่ะ ครูดีๆนะคะ คำว่า professeur คือคุณครูเราเคยเจอแล้ว เติมคำว่า bon เข้าไปข้างหน้าก็คือครูที่ดีนะคะ สำนวนถัดมาค่ะ Il n'y a rien de grave. Il n'y a rien de grave. แปลว่า
ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ
พอเจอสำนวนนี้ปุ๊บ แหม นึกถึงสำนวนอีกอันหนึ่งคือคำว่า เวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วคนถามว่า c'est grave c'est grave แปลว่า
มันรุนแรงหรือว่ามันสาหัสบ้างหรือเปล่าคะ
เช่นเกิดอุบัติเหตุหรือทำอะไรร่วง ก็ถามว่า c'est grave มันหนักไหมเนี่ยนะคะ ถ้าไม่หนักเราตอบว่า
Ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave.
แปลว่า ไม่รุนแรงเลย ไม่มีอะไรหรอก คำว่า ce n'est pas grave นะคะ เวลาเราเกิดไปพลาด ชนคนอื่นเข้านะคะ เหยียบเท้าคนอื่นเข้าโดยไม่ตั้งใจเนี่ย ขอโทษแล้วเนี่ย pardon แล้ว คนฝรั่งเศสก็ตอบมาว่า ce n'est pas grave ไม่หนักหนาอะไรเลย เท้ายังอยู่นะคะ ไม่หายไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสำนวนเหล่านี้จำไว้นะคะ คุณหมอมักจะพูดนะคะ ต่อมากริยาที่ควรรู้นะคะ จากบทสนทนา อันแรกกลุ่มที่หนึ่งไม่ยากค่ะ คือกริยา entrer entrer แปลว่า
เข้ามาค่ะ
กริยาตัวที่สองนะคะ คือกริยา dormir dormir
หมายถึงนอนค่ะ
กริยาตัวถัดมานะคะสำคัญมากเพราะว่าเป็นกริยาหรือ verbe ที่จัดอยู่ในกลุ่มที่สองนะคะ ดูตรง er คือตัวท้าย คือกริยา finir ที่แปลว่า
ทำเสร็จหรือว่าเลิกแล้วค่ะ
นะคะภาษาอังกฤษก็คือ finish นั่นเอง กริยาที่ลงท้ายด้วย er จะกระจายอย่างไร ลองฟังดูนะคะ
Je finis. Tu finis. Il finit. Elle finit. Nous finissons. Vous finissez. Ils finissent. Elles finissent.
กริยากลุ่มที่สองนะคะ ที่ลงท้ายด้วย er เช่น verbe finir หรือ verbe choisir ที่แปลว่าเลือกนะคะ verbe punir ที่แปลว่าทำโทษ ดูตรงท้ายคำนะคะว่าลงท้ายด้วยอย่างไร จะช่วยท่านผู้ฟังเนี่ยจัดประเภทของกริยาได้ กลุ่มที่หนึ่งง่ายที่สุดค่ะ ลงท้ายด้วย er กลุ่มที่สอง er แต่ต้องอย่าลืมว่ามันอาจจะมีข้อยกเว้นนะคะ เช่น ลงท้ายด้วย er แต่ไปกระจายเหมือนกลุ่มที่หนึ่งก็มีบ้าง แต่ไม่มากนะคะ ให้พอปวดหัวเล็กๆน้อย เพื่อจะได้ไปทานอัสปิรินกับพาราเซตามอลนะคะ ท่านผู้ฟังที่กระจายกริยากลุ่มที่หนึ่งได้คล่องแล้วนะคะ je เติม e tu เติม es il elle เอกพจน์เติม e nous เติม ons vous เติม ez il elle พหูพจน์เติม ent แน่นอนว่ากลุ่มที่สอง er นั้นก็มีกฎให้ท่านผู้ฟังได้ยึดเป็นหลัก je จะลงท้ายด้วย
E S
tu
E S
il
I T
elle
I T
nous
I S S O N S
vous
I S S E Z
il
I S S E N T
elle
I S S E N T.
นั่นหมายความว่า verbe finir ตัว infinitif ที่เขียนด้วย f e n e r ตัด e r ออก แล้วก็เติมหางอย่างที่คุณจิราวันได้เติมให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ดูตัวอย่างว่าพอเติมแล้วเนี่ยนะคะ เขียนเต็มๆจะเขียนอย่างไร Je finis จะเขียนด้วย
F I N I S
Tu finis.
F I N I S
Il, elle finit.
F I N I T
Nous finissons.
F I N I S S O N S.
Vous finissez.
F I N I S S E Z.
Ils, elles finissent.
F I N I S S E N T.
ข้อที่เจอบ่อยนะคะว่าผู้เรียนหรือว่านักศึกษาที่ทำผิดก็คือว่าตรง nous vous il elle พหูพจน์นี้นะคะ มักจะใช้ s ตัวเดียวหรือ s ตัวเดียว แต่จริงๆแล้วกลุ่มที่สองเนี่ยนะคะ จะใช้ s สองตัว ซึ่งเวลาตรวจงานเนี่ยจะพบข้อผิดพลาดตรงนี้บ่อยมากนะคะ ให้ระวังถ้ากลุ่มที่หนึ่ง nous vous il elle พหูพจน์แน่นอนว่า O N S ไม่มีปัญหาอะไร แต่อันนี้ต้อง E S S O N S ขอย้ำนะคะ จะมี S อยู่ติดกันตรงกลางแล้วก็ตรงท้ายนะคะ เวลาท่านผู้ฟังเจอกริยาที่ลงท้ายด้วย er ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่สองก็ใช้หลักเดียวกันค่ะ ขอให้ท่องอย่าง finir ซึ่งเป็นต้นแบบให้ได้ ลองกระจายดู แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็ใช้กฎนี้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งก็มีข้อยกเว้น ซึ่งดิฉันจะบอกเป็นคราวๆไปถ้าเจอนะคะ ถึงตอนนี้นะคะ ท่านผู้ฟังก็รู้จักกริยากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองแล้ว อาจจะตกใจว่าเอ๊ะเรียนต่อไปจะมี สาม สี่ ห้า จนถึง สิบ ไหม ไม่มีนะคะ มีแค่กลุ่มที่สาม ซึ่งกริยาตัวถัดไปเนี่ยค่ะ ที่เป็นกลุ่มที่สาม แต่ว่าไม่ได้เป็นจุดหลักของเรา แต่เราเจอก่อนก็จะสอนการกระจายก่อน และเราก็จะเรียนกลุ่มที่สามในบทต่อไปนะคะ กริยากลุ่มที่สามที่เจอคือ se détendre se détendre แปลว่า
ผ่อนคลายหรือพักผ่อนค่ะ
ค่ะ เวลาเจอกริยาที่มี se นำหน้าปุ๊บ นั่นหมายความว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ
เราจะต้องกระจายให้ถูกต้องตามประธานแต่ละตัวค่ะ
ค่ะ je เป็น
Me
tu
te
il elle
se
nous
nous
vous
vous
il elle
se
นั่นหมายความว่า je ต้องมี me ติดมาคู่กันนะคะ nous ก็ต้องมี nous อีกตัวหนึ่ง เป็นลักษณะของการกระจายกริยาที่มี se นำหน้า เราเคยเจอแล้วในเว็บ s'appeler ที่แปลว่ามีชื่อว่านะคะ คราวนี้ลองมาฟังดูนะคะว่ากระจายกริยา se détendre อย่างไรค่ะ
Je me détends. Tu te détends. Il se détend. Elle se détend. Nous nous détendons. Vous vous détendez. Il se détend. Elle se détend.
ก็คือว่าผ่อนคลายนะคะ คราวนี้เวลาประโยคคำสั่ง เพราะว่าได้ยินบ่อยนะคะ เวลาคนเครียดมากทำงานเนี่ย แล้วเราจะบอกเขาว่า โอ้ย อย่าเครียด อย่าเครียดนะ รีแลกซ์หน่อย ผ่อนคลายหน่อยเนี่ย verbe ที่มี se นำหน้าปัญหาก็คือว่าเราสั่งประธานอยู่ สามคน สามประธานนะคะ คือสั่งเธอ สั่งเรา สั่งคุณเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มี se ง่ายค่ะ เช่น verbe parler จงพูด แล้วก็บอก parle parlons parlez นะคะ แต่พอมี se ปุ๊บทำอย่างไร เราไม่เป็น te détends เราเอา te ข้างหน้าเนี่ยค่ะ กลับมาไว้ข้างหลังซะ เป็นกฎของเขา พอกลับกันแล้ว ก็จะเปลี่ยนจาก détends-te เป็น détends-toi นะคะ ส่วน vous ง่ายที่สุดเลยค่ะ เอา vous ที่เป็นตัวที่สองนะคะ vous vous ตัดประธาน vous ตัวแรกออกไป เอา vous ที่ถัดมาไปไว้ข้างหลัง ไม่ต้องเปลี่ยนรูปค่ะ อันนี้ง่ายเป็น détendez-vous détendez-vous เมื่อสั่งเธอไปแล้วว่า อย่าเครียด อย่าเครียดนะ พักหน่อย พักหน่อย สั่งคุณแบบสุภาพนะคะ เช่นคุณหมอสั่งเนี่ยว่า อย่าเครียด เราสั่งได้ว่า détendez-vous détendez-vous vous ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่มาจาก vous ที่เป็นประธาน แต่เป็น vous ตัวถัดมาค่ะ พอเป็นคำสั่งเนี่ย ก็เอากลับมาไว้ข้างหลัง แต่ตรง te เปลี่ยนเป็นตัว แต่ vous ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือให้คุณช่วยผ่อนคลายหน่อย อย่าเครียดมากนัก แต่ถ้าสั่งพวกเราก็จะเป็น détendons-nous détendons-nous เอา nous ตัวที่สองเนี่ยมาไว้ข้างหลังเหมือนกับ te กับ vous แต่ไม่ต้องเปลี่ยนรูป nous เป็นพ้องรูปกันนะคะ ง่ายค่ะ อยากให้ท่านผู้ฟังฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ออกเสียงตามด้วยนะคะ Entrez monsieur.
Bonjour, docteur.
Bonjour monsieur. Alors, qu'est-ce qui ne va pas?
Ben, depuis quelques jours, je n'ai pas d'appétit et j'ai du mal à dormir. Peut-être j'ai besoin de somnifères ou d'un calmant.
Il vaut mieux éviter ces médicaments. Vous avez ces symptômes depuis combien de temps exactement?
Deux semaines à peu près.
Vous avez un travail prenant?
Oui, très. Je finis tard.
Souvent, je travaille jusqu'à vingt-deux heures.
Enlevez votre veste, s'il vous plaît. Je vais vous examiner. Vous fumez?
Oui.
Bien, monsieur. Pour l'instant, il n'y a rien de grave. C'est seulement une angoisse ou le stress. Essayez de vous détendre un peu plus. Par exemple, faire du sport, aller à la campagne. Et il ne faut pas rester tout le temps dans le bureau. Voilà votre ordonnance. Je vous ordonne seulement quelques vitamines. สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะเอาสำนวนเกี่ยวกับการพบคุณหมอไปใช้ แล้วก็ฟังได้ว่าเวลาคุณหมอถามอาการเนี่ยเขาจะพูดอย่างไร และเราจะอธิบายคุณหมอได้อย่างไรนะคะ วันนี้เป็นโรคเบาๆค่ะ เพราะว่าไม่อยากท่านผู้ฟังเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆนะคะ สำหรับวันนี้ ดิฉันรัชดาพรฤทธิจันทร์
ดิฉันจิราวัลย์ เกตโพธาค่ะ
ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ Au revoir.
Bonne journée.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต